ใครที่รอ iPhone สิบหก อยู่ คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ มีข่าวลือนะคะว่า iPhone สิบหก Pro Max จะมีขนาดใหญ่ขึ้นจาก หกจุดเจ็ด นิ้วเป็น หกจุดเก้า นิ้ว โอ้โห อีกนิดเดียวขนาดจะเท่า iPad mini แล้วนะเนี่ย และยังมีลืออีกว่าในตัวซีรีส์ สิบหก ธรรมดา อาจจะมีคูณ สาม ในโหมด Portrait อีกด้วย แถมมาพร้อมกับตัว iOS สิบแปด อีกค่ะ อืม คิดดูแล้วข่าวลือก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ แล้วข่าวลือยังบอกอีกว่าจะอัปเกรดตัวชิป ซึ่งจะทำให้เครื่องไวขึ้น และมาแก้ปัญหา iPhone ซึ่งปกติเนี่ยเรามักจะใช้แล้วร้อน เห็นว่ารุ่นนี้จะไม่ร้อนเท่า iPhone รุ่นก่อนๆด้วยค่ะ แต่จริงๆ มันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะคะ ยังไงอาจจะต้องรอก่อนว่าทาง Apple จะประกาศอะไรออกมา แต่ว่าถ้าใจร้อนอยากได้ iPhone ก่อนเนี่ย ที่ ufriend เรามี iPhone สิบห้า Pro Max ให้ผ่อนนะคะ วางดาวน์รับเครื่องเลย และถ้าใครไม่มีเงินก้อน ufriend เราก็มีบริการออมดาวน์ผ่อนครบเงินดาวน์ก็มารับเครื่องหน้าสาขาได้เลย ยังไงถ้าสนใจแล้วเนี่ยไม่อยากรอข่าวลือ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วทักแชทมาหาเราได้เลย